จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาคุยข่าวเกี่ยวกับละครอีกหนึ่งเรื่องของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับล่าสุดก็เพิ่งเปิดโผมาหนึ่งเรื่องนะแต่อีกหนึ่งเรื่องเรายังไม่รู้ซึ่งก็มีข้อมูลข่าวเยอะแยะทุกคนเนี่ยก็เดาไปกันต่างๆนานาซึ่งก็วันนี้จะหยิบยกทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นข้อมูลเนี่ยมาพูดมาคุยกันในคลิปนี้นะครับซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นเรื่องอะไรแค่จะหยิบมาพูดคุยแล้วก็มาคาดเดากันเฉยๆว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างและใครจะเล่นกับใครอะไรยังไงนะครับพวกคุณถ้ามีข้อมูลตรงไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูก่อนที่จะไปฟังกันนะก็ฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับเริ่มต้นนะครับผมจากทางเว็บไซต์ โอ เอ็น บี News นะครับเขาได้เอาข้อมูลเนี่ยลงเว็บไซต์ของตัวเองแล้วก็บอกว่าพี่เวียเนี่ยหลังจากต่อสัญญาแล้วนะครับผมก็จะมีละครถึงสองเรื่องรวดเรื่องนึงเนี่ยจะเป็นแนวแบบแอคชั่นผจญภัยนะครับประกบคู่กับนางเอกสายดราม่าของช่องส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นละครแนวดราม่าเป็นรีเมคเหมือนกันซึ่งจะได้ประกบคู่กับนางเอกอิสระนะครับอ่ะอันนี้คือสองเรื่องที่เขาเดาเอาไว้นะซึ่งละครรีเมคแนวแอคชั่นผจญภัยเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับที่พี่เวียเนี่ยลงใน ไอ จี ของตัวเองเลยหลังจากที่โพสต์เกี่ยวกับข้อความที่ตัวเองเนี่ยต่อสัญญาพี่เวียเนี่ยได้โพสต์ว่าฟิตร่างกายเตรียมตัวเปิดกล้องหลังจากต่อสัญญายาวๆเป็นฉบับที่สี่แล้วฝากติดตามกันด้วยนะสองเรื่องสองค่ายแย้มๆว่าทะเลภูเขาแม่น้ำเหนือใต้ไม่ว่าเวลาจะผ่านอะไรเปลี่ยนแปลงไปตัวเราจะรู้เองว่าเราเป็นใคร เจ็ด เอช ดี สู้ๆมันมีคำว่าทะเลภูเขาแม่น้ำเหนือใต้ไงทุกคนก็เลยเดาว่าหรือว่าเรื่องที่จะเล่นเนี่ยเป็นเรื่องแม่โขงของนายบีเวอร์ฟิล์มอ่าเพราะว่าค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มเนี่ยเขากำลังจะทำเรื่องแม่โขงนะครับจะหยิบมารีเมคนั่นเองนะซึ่งมันก็ตรงกับทางเว็บไซต์ โอ เอ็น บี News นะครับผมที่เขาเนี่ยบอกว่าจะเป็นละครรีเมคแนวแอคชั่นผจญภัยแต่พอเปิดโผละครมานะครับผมยังไม่มีเรื่องแม่โขงหรือยังไม่ใช่เรื่องที่เขาคาดเดามาแต่กลับเป็นเรื่องที่มันนอกโผไปเลยอ่ะไม่ไม่เกี่ยวกับที่คาดเดาเลยเป็นเรื่องกรงน้ำผึ้งครับมาประกบคู่กับนางเอกสาวพระพายรามิดานั่นเองนะซึ่งเรื่องนี้มันจะออกแนวดราม่าแล้วก็สืบสวนสอบสวนหน่อยนะครับมันน่าจะมีแอคชั่นบ้างแหละนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับการฆาตกรรมอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ตรงที่เขาใบ้มาที่เป็นแบบแอคชั่นผจญภัยเพราะว่าแอคชั่นผจญภัยนี่มันก็ตรงกับแม่โขงเลยอะซึ่งก็เปิดโผมาหนึ่งเรื่องและอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยมันจะยังตรงกับที่เขาใบ้มาไหมว่าจะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยกับอีกเรื่องนึงแนวดราม่าเนี่ยจะยังคงเป็นสองเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าอิงกับตามที่พี่เวียโพสต์เนี่ยทะเลภูเขาแม่น้ำมันค่อนข้างที่จะไปตกที่แม่โขงซะมากกว่านะครับและในโพสต์นี้นะครับผมที่พี่เวียโพสต์เนี่ยก็มีเคนภูภูมินะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าเกินไปเกินไปเกินไปจนมีกระแสนะครับผมแฟนคลับเนี่ยลุ้นว่าอยากให้เคนภูภูมิเนี่ยมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดสี จนมีเว็บไซต์ดาราเดลี่นะครับผมเขาเนี่ยเอาไปทำข่าวกันเลย ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยนะ แค่แบบว่าเอาไปลงในเว็บตัวเองว่าแบบลุ้นเคนภูภูมิจะแบบมาเล่นช่องเจ็ด เนื่องจากมาคอมเมนต์นี่แหละนะ แต่จากในเพจละครดังช่องเจ็ด เอช ดี นะครับเขาได้บอกว่าเรื่องเข็มซ่อนปลายเนี่ยกำลังจะถูกกลับมารีเมคอีกครั้งกับทางช่องเจ็ดสี โดยค่ายน้องใหม่ที่ผลิตละครให้กับทางช่องเจ็ดเนี่ยไม่กี่เรื่องนำแสดงโดยนางเอกอิสระตัวแม่ของวงการ ประกบพระเอกเรตติ้งดีพ่วงด้วยพระเอกอิสระต่างช่อง ซึ่งพอมีคำว่าพระเอกอิสระต่างช่องเนี่ยคนก็เลยลุ้นว่าเป็นเคนภูภูมิหรือเปล่า เพราะเคนภูภูมิเนี่ยก็หมดสัญญากับทางช่องสามไปแล้วนะครับ ถ้ามาร่วมเล่นกับทางช่องเจ็ดด้วยและสมมุตินะว่าได้เล่นกับพระเอกเรตติ้งดีที่เขาบอกมาเป็นพี่เวียเนี่ยมันก็แบบเรตติ้งมันต้องปังแน่ เรื่องนี้มันต้องปังอะ่ะ และเป็นนางเอกอิสระตัวแม่ของวงการ มันก็จะไปตรงกับข่าวของ โอ เอ็น วี News ตอนแรกนะครับผมที่เขาว่าจะมีแนวดราม่าเรื่องยิ่งใหญ่แล้วก็ได้นางเอกอิสระเนี่ยมาร่วมเล่น แต่ก็มีหลายกระแสนะที่บอกว่าอีกเรื่องนึงของพี่เวียเนี่ยจะเป็นแนวฟอร์มยักษ์เลย ก็ไม่รู้ว่าเข็มซ่อนปลายเนี่ยมันฟอร์มยักษ์ไหม หรือว่าฟอร์มยักษ์เนี่ยมันคือแม่โขงนะ ก็คือมันรอลุ้นอ่ะ มันยังไม่รู้อ่ะว่าเป็นเรื่องอะไรหรือไม่อะไรนะครับ ซึ่งเข็มซ่อนปลายนะครับผมจะเป็นละครที่รีเมคโดยค่าย Magic Eve นะครับ ก็ทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เนี่ยเขาก็บอกมาว่ากำลังจะกลับมารีเมคโดยค่าย Magic Eve ซึ่งค่าย Magic Eve ก็ล่าสุดก็ทำเรื่องโซ่เวรีอยู่นั่นเองนะ แล้วก็ปิดกล้องไปแล้วนะ ส่วนเรื่องที่เปิดใหม่เนี่ยยังไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องนี้นี่แหละนะ และล่าสุดนะครับผมพี่เวียเนี่ยก็ได้เปิดใจถึงการตัดสินใจเซ็นสัญญาต่อกับทางช่องเจ็ดสี โดยเผยว่าบ้านหลังนี้อยู่กันมานานครับ อยู่กันแบบพี่น้องครอบครัว มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความอบอุ่น และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในบ้านหลังนี้คือการได้ทำงานที่เรารัก นั่นคือการแสดงส่วนละครที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ กรงน้ำผึ้งก็เป็นครั้งแรกของการทำงานกับมีเดียซีน และอีกหนึ่งเรื่องบอกเลยว่าน่าจะถูกใจแฟนๆ เพราะเป็นอีกแนวละครที่ทุกคนจะได้เห็นผมใน character แบบนี้ฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็มีการใบ้เพิ่มมาว่าเป็นอีกแนวละครที่ทุกคนจะได้เห็นผมใน character แบบนี้ character แบบนี้เป็น character แบบไหน แม่โขงเหรอ แม่โขงแบบเป็น character แบบไหนอะสุขุมนุ่มลึกตามหาอดีตออกไปในป่า มีบู๊บ้างสืบสวนบ้างเงี้ยเหรอ หรืออีก character หนึ่งก็คือแบบดราม่าดราม่าไปเลยอ่ะ คือเราก็เห็นพี่เวียเล่นมาแทบจะทุกแบบแล้ว เป็นอีกครั้งที่ได้เห็นใน character แบบนี้เราไม่รู้ว่าจะแบบไหนไง ถ้าเป็นแม่โขงตาม character แบบนี้ก็จะออกแนวแบบพัชรมนตาหน่อยไหมแบบสืบสวนสอบสวน แล้วก็เข้าป่าบ้างมีบู๊บ้างเล็กน้อย เพราะว่าถ้าจะให้แบบบู๊เยอะๆ ปัจจุบันพี่เวียก็ไม่ได้เล่นบู๊เยอะๆขนาดนั้นแล้วครับ ส่วนแม่โขงเนี่ยมันก็ไม่ได้บู๊เยอะมากมายขนาดนั้นนะ ถ้าใครเคยดูเวอร์ชันเก่า แต่ถ้าสร้างโดยค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะต้องเพิ่มบู๊แค่ไหน อันนี้เราก็รอลุ้นว่า character ที่พี่เวียว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้ววันก่อนเนี่ยผมก็ไปเจอในพันทิปนะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าข่าววงในมาบอกว่าอันนี้ข่าววงในจากไหนไม่รู้นะ แม่โขงเนี่ยพระนางเนี่ยจะเป็นคู่จิ้นที่เคย เล่นด้วยกันมาแล้วใบ้ว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นพระเอกตัวใหญ่ซึ่งพระเอกตัวใหญ่ช่องเจ็ดสีก็มีหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นพี่เวียก็ตัวใหญ่นะครับบิ๊กเอ็มก็ใหญ่นะหรือมิกทองระยะก็แบบหุ่นบึกๆก็มีหลายคนซึ่งทั้งสามคนนี้เนี่ยมีข่าวว่าจะได้ลงแม่โขงทั้งสามคนเลยนะซึ่งมิกเนี่ยเคยมีข่าวว่าถูกวางตัวตั้งแต่ค่ายพอดีคำเนี่ยจะทำเรื่องแม่โขงละส่วนบิ๊กเอ็มเนี่ยก็มีคนจับตามองว่า IG ของนายบิวเวอร์ฟิล์มไปติดตามบิ๊กเอ็มซึ่ง IG ของนายบิวเวอร์ฟิล์มแล้วก็พี่โอลิเวอร์ด้วยนะ IG ส่วนตัวด้วยนะไปติดตามบิ๊กเอ็มเพราะว่าเขาจะติดตามคนที่ร่วมงานด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะก็เลยมีคนเดาว่าเอ้ยแม่โขงจะเป็นบิ๊กเอ็มได้หรือเปล่าหรือจะเป็นคนที่เคยถูกวางไว้อย่างมิกเพราะว่ามิกก็ตรง character ด้วยความที่เวอร์ชันเก่าพี่พีคทองเจือไงก็แบบแนวลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อยก็มิกเนี่ยก็ตรงเลยแต่ว่าถ้าแบบว่าที่พี่เวียใบ้ไว้ก็มันก็คล้ายๆกับที่เขาใบ้มาว่าแบบเออทะเลภูเขาแม่น้ำอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกับแม่โขงอีกก็เลยมีคนเดากันไปหลายคนเหมือนกันนะครับส่วนว่าถ้าเป็นคู่จิ้นที่เคยร่วมงานกันมาแล้วถ้าเป็นพี่เวียจะเป็นใครอ่ะเป็นเวียมินไหมหรือว่าจะเป็นเวียทิสาเวียมินเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อาจจะกลับมาเจอกันอีกส่วนมินก็ยังมีละครเรื่องเดียวอยู่นะครับผมก็คือรางรักพลางใจส่วนทิสาเนี่ยยังไม่มีละครเลยแต่ว่าทิสาคงไม่กลับมาเจอกับพี่เวียเร็วขนาดนั้นซึ่งถ้าได้เจอกันเนี่ยมันเป็นหลายเรื่องมากที่ได้เล่นด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นสัมปทานหัวใจมาเจอกันในยอดรักนักรบและล่าสุดม่านบังใจก็ยังกลับมาแบบรับเชิญก็ยังได้เจอกันอยู่นะครับถ้าเป็นเวียทิสาอีกเนี่ยโอ้โหมันเป็นการกลับมาเจอกันเร็วมากซึ่งช่องเจ็ดสีไม่ค่อยทำแบบนั้นนะหรือว่าหลังๆเขาทำแล้ววะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามโอเคมาพูดมาคุยกันถึงการใบ้ละครนะครับผมแล้วพวกคุณล่ะมีข้อมูลตรงไหนลองมาแชร์แชร์กันและคิดว่าใครจะได้เล่นเรื่องไหนและคิดว่าใครเนี่ยจะมาเล่นคู่กับพี่เวียในเรื่องไหนอยากให้ใครมาเล่นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะแค่หยิบตรงนู้นตรงนี้เนี่ยมาพูดคุยกันเฉยๆและถ้ามีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ